อ้าว นะครับ พอพ่วงติดนะครับพอเอาออกดับ นะครับเดี๋ยวเราจะลองใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับอาการนี้นะครับเห็นบ่อย นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นจุดเดียวกันนะครับเดี๋ยว เราไปดูก่อนว่ามันเป็นกับตัวไหน ครับสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่างยะบ้านสวนอีกนะครับวันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับว่ารถสตาร์ทไม่ติด นะครับแบตไม่มีไฟเอาแบตไปชาร์จเต็ม นะครับไฟเต็มแล้วนะครับเอามาขับได้ประมาณ3วัน4วัน นะครับพอสตาร์ทไม่ติดอีก เบื้องต้นก็เช็ค ดูว่าไฟเข้ามาที่ไดชาร์จไหม ครับเมื่อเราดึงปลั๊กออกมานะครับมันก็จะมีสายไฟ นะครับไฟก็จะมาเส้นสี ขาวกับสีแดง นะครับขาวกับแดงนะครับขาวกับแดงก็จะอยู่คู่บน พี่เปิดสวิตช์กุญแจหน่อย กลับมานะครับโอเคมา ครับผมไฟมา2เส้น นะครับถ้าไฟมาอย่างนี้นะครับมาที่ไดนะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องถอดดู โอเคครับก็คุยกับลูกค้านะครับก็ให้ถอดเลยนะครับเราจะมา ดูวิธีการถอดไดชาร์จ นะครับเอาแบบ คร่าวๆ นะครับก็ ถอดไม่ยากนะครับก็มีประแจแค่ไม่กี่ตัวนะครับอันดับแรกก็เบอร์10นะครับตัวนี้ฝาครอบ ครับเบอร์10คลายออก นะครับแล้วก็ด้านหน้า นะครับตัวนี้จะเป็นตัวตึงสายพานอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นเบอร์14นะครับ ดึง มายืนฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถอดให้โล่ง โอเคครับดึง นะครับแล้วเอามือปัดออกครับปัดออกแค่นี้แล้วก็ปล่อย พอปล่อยสายพานก็หย่อน นะครับแล้วก็ค่อยเอาออก ครับผมเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นน็อตลูกโลกนะครับเบอร์14เหมือนกัน 12ตัวล่าง ตัวยึด นะครับเมื่อเราถอดน็อตเบอร์12ตัวนี้ออกมานะครับก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับเวลาเราประกอบเราจะได้ประกอบง่ายๆตัวขายึดน็อตยึด กับไดนะครับคลายเฉยๆนะครับไม่ต้องเอาออกมาคลายแค่พอหลวมๆให้พอขยับได้นะครับเวลาเราใส่ไดไปมันจะได้ หาเหลี่ยมขันง่ายๆ โอเคครับจากนั้นก็ ถอดออกมาเลย โยกนะครับระวัง นี่นะครับน็อตเบอร์12ตัวเมื่อกี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูน็อตนะครับยึดกับได นะครับ เสร็จแล้วครับถอดออกมา นี่นะครับได นะครับก็ไปซ่อมมาแล้ว นะครับก็จะมีเปลี่ยนลอกนะครับ แล้วก็ ตัวไดโอด นะครับแล้วก็แปลงถ่าน นะครับแล้วก็จะมาให้ดูนะครับไดโอด แผงไดโอด นี่นะครับที่มันไม่ทำงาน ตรงนี้ นะครับมันขาดออกจากกัน นะครับขยับไม่รู้จะเห็นไหม นะครับแล้วก็แปลงถ่านนะครับแปลงถ่าน มันหมด โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน ครับขันล็อกไดให้แน่นเบอร์14แล้วก็เบอร์12ข้างล่าง2ตัวนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น ลูกลอก นะครับเบอร์14โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ใส่สายพานนะครับดึงตัวเดิม ดึงตัวนี้
บ่มีค่าน้ำแนะนำ
นะครับก็จัดสายพานให้ลงร่อง นะครับแล้วก็งัด ดันสายพานไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็เบอร์14นะครับตัวในนะครับเหมือนที่เราถอด ดึงเข้าหาตัว นะครับดึงเข้าหาตัวแล้วก็ ยัดเข้าไป โอเคครับ เสร็จละ ครับผมอาการไฟแบตเตอรี่โชว์หน้าปัดนะครับก็เป็นไปได้ หลายสาเหตุนะครับอย่างขั้นก่อนนะครับก็เป็นที่ สายไฟนะครับสายไฟขาด นะครับอย่างคันนี้นะครับก็เป็นกับแผงไดโอดนะครับไดโอดช็อตไดโอดมันไหม้ นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปลองติดเครื่องดู ครับ โอเคครับ ไฟแบตเตอรี่หายโชว์แล้ว นะครับไม่ใช่ว่า ไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับจะไปเปลี่ยนแบตอย่างเดียว ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ